กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้ยังว่างอยู่นะคะ สินค้าขายดีจนหมดโรงงานแล้วนะคะสำหรับ SS Coffee Plus แล้วก็กาแฟ G Herb เนี่ยนะคะรอค่ะ รออย่างเดียวเลยนะคะ เราขายกันตั้งแต่ต้นปียันปลายปีสินค้าพอเกือบจะถึงปลายปีสินค้าหมดแล้ว แต่ถ้าเกิดใครอยากจะลงโฆษณากับเราก็สามารถที่จะลงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ 090-089-9995 090-089-9995 นะคะ กรี๊ดห้างแตกนะคะสำหรับลิซ่านะคะเขาบอกว่านะคะพักอะไรอะ พักโบกเหรอ พักอะไรนะลัน พักโบกองอวดลุคสวยหล่อออร่านะคะ วันนี้นะคะที่สยามพารากอนนะคะนักร้องสาวชื่อดังระดับโลกนะคะลิซ่าแบ็คพิงค์นะคะ โคจรมาเจอกันอีกครั้งนึงกับนักแสดงหนุ่มหล่อขวัญใจแฟนๆทั่วโลกนะคะพักโบกองนะคะอ๋อหล่อเชียวนะคะ โดยทั้งคู่เนี่ยเดินทางมาร่วมงานนะคะในงาน Celine Stone นะคะสาขาสยามพารากอนในฐานะ Global Brand Ambassador นะคะของ Celine นะคะท่ามกลางแฟนคลับที่มารอชมความสวยความหล่อของเขาทั้งคู่นะคะกันอย่างเนืองแน่นลิซ่าและก็พักโบกองเนี่ยปรากฏตัวในลุคสุดปังนะคุณผู้ชมนะคะทำให้เจ้าพ่อเจ้าแม่วงการแฟชั่นที่เขาบอกว่าส่งเจ้าพ่อวงการเจ้าแม่แฟชั่นอย่างลิซ่าและก็พักโบกองเนี่ยส่งรอยยิ้มแล้วก็โบกมือทักทายบรรดาแฟนๆกันอย่างเป็นกันเองด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะฮะสำหรับลิซ่าเนี่ยก็มาพร้อมนะคะเสน่ห์เปรี้ยวเท่หวานในชุดแม่เสือสาวนะคะจากนะครับ Woman Summer นะคะ2024 Collection นะคะ Tomboy นะคะ นะคะเป็นชุดนี้นะคุณผู้ชมนะคะเป็นแม่เสือสาวนะคะซีลีนนะ ยี่ห้อซีลีนแต่ว่ามาในชุดของแม่เสือสาวนะคะโดยพักโบกองนะคะหล่อดังต้องมนนะคะในชุดเท่แบบนะคะซีลีนนะคะโชว์ 20เหรอ Homey Summer นะคะ24นะคะเรียกว่าสวยหล่อออร่าพุ่งนะได้ใจเหล่าบรรดาแฟนชาวไทยกันอย่างไปเต็มๆกันเลยทีเดียวนะคะพักโบกองนี่จะเป็นเกาหลีใช่ไหม เกาหลีเชียนะคะ มีกระเป๋าด้วยจริงๆได้เอากระเป๋าออกสักนิดนึงก่อนแต่ว่ากระเป๋าเขาก็เป็นสปอนเซอร์นะคะหล่อเชียวนะคะถ้าทางจะหุ่นดีด้วยนะคะอ่ะนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะหล่อมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับซุปเปอร์สตาร์ชาวไทยนะครับลิซ่าแบ็คพิงกับพักโบกองนะคะ มากันอีกหนึ่งข่าวนะคะดราม่าเดือดมากพรหมลิขิตตอนจบคนด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วก็แห่กันวิจารณ์กันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะคะกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันร้อนแรงไปเลยทีเดียวสำหรับละครดังพรหมลิขิตนะคะ EP ที่ 26 นะคะพรหมลิขิตตอนจบทำเอานะคะแฮชแท็กพรหมลิขิตตอนจบขึ้นเทรนนะคะคนดูแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่อนข้างที่จะไม่พอใจกับการจบของพรหมลิขิตนะคะทั้งบทที่รวบรัดตัดตอนอยู่ดีๆนางเอกก็ท้องขนาดงานแต่งงานยังไม่มีนะคะบ้างก็โวยหนักว่าแต่เดิมเนี่ย ปิดบทไปมาอะไรแบบบิดเหรอบิดบทไปมายืดมาตลอดแล้วมายัดตอนในตอนสุดท้ายบ้างก็บ่นแล้วว่าตัวละครเนี่ย ลับตอนสุดท้ายเนี่ยออกมาเพื่ออะไรเป็นต้นนะคุณผู้ชมขานะคะขอยกตัวอย่างดราม่าที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลอาทิเช่นนะคะวันนี้ยัดมาทุกฉากนะคะพีคนะคะคุณหญิงย่าตายนะคะอะไรอ่ะ ฮีริสเหรอ สืบความเรื่อง กรมพระคลังฉากแต่งงานหมื่นฤทธิ์กับพุตานไม่มีก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีๆก็ท้องแล้วก็คลอดลูกเหรอ ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีๆก็ท้องแล้วก็คลอดลูกเป็นคนที่ไม่ดูละครนะต้องบอกไว้ก่อนนะคะ พ่อเรืองป่วยอยู่ตัดฉากตายงงไปหมดที่ผ่านมา 25 EP ยัดแต่อะไรน้ำเน่าทั้งที่ฉากพวกนี้มันขยายและขยี้ได้อีกโอ้ยกูจะบ้านะคะ แล้วไหน กาลเกตบอกว่าไม่บิดเบือนประวัติศาสตร์สรุปก่อนอยุธยาเสียกรุงคือย้ายเหรอ อ๋อเหรอย้ายครอบครัวไปอยู่เพชรบุรีตัดใหม่หรือว่าเพชรบุรีไหน <laughs> นะคะกันหมดเออเลิศกูงงอีหยังวะ นะคะก็มันเป็นละครดังนะคนดูอันดับหนึ่งของประเทศไทยเวลามันจบอะไรงงๆคนก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติเนี่ยแหละคุณผู้ชมขานะคะอ่ะนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะอย่าลืมนะคะใครอยากลงโฆษณาต้องราคาไม่แรงมากนะคะ 090-089-9995 พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ